เริ่มต้นกันที่คดีที่กล่าวอ้างว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย
ครับ
ละเลยต่อหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่นั้นล่าช้าเกินสมควรการก่อสร้างอาคารยื่นขออนุญาต
ล่าช้าเกินสม ครับ
แบบก่อสร้างไว้ ยี่สิบห้า เมตร ซอยแห่งนั้นเนี่ยมีถนนค่อนข้างแคบ ความสูงของอาคารเนี่ย
ครับ
มันจะขึ้นอยู่กับความกว้างของถนนด้านหน้าที่ดิน ถนนตรงนั้นเนี่ยมันแคบมาก ประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบร้องเรียนขอให้ทางสำนักงานเขตใช้อำนาจระงับการก่อสร้างไว้ก่อน
ครับ
สำนักงานเขตแห่งนั้นก็ยังยืนยันว่าถนนมันกว้าง สิบ เมตร เมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าถนนซอยนั้นเนี่ย
ครับ
กว้าง สิบ เมตรเนี่ยมันไม่ใช่ตลอดทั้งซอย
ก็ละเลยไม่ได้ปฏิบัติตาม
ครับ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็นำคดีมาฟ้องศาลปกครองได้
มันเป็นสัญญาอย่างหนึ่งสัญญา
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่ามันเป็นสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการบริการสาธารณะ
อืม
ทางด้านการเกษตร เป็นสัญญาที่จัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภค ไม่ใช่สัญญาแพ่งทั่วไป
ครับ
แต่เป็นสัญญาทางปกครองซึ่งก็จะส่งเรื่อง
ครับ มาให้สำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานคดีปกครอง
มาให้ ใช่
เป็นผู้ว่าต่าง
ถูกต้องฟ้องคดี
ดำเนินคดีให้สุดท้ายแล้วคนที่ได้ประโยชน์ในการที่สำนักงานอัยการสูงสุดโดยสำนักงานคดีปกครองเข้าไปช่วยเหลือดำเนินคดีก็คือประชาชนสวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ หนึ่ง นาทีกับ OAG Plus นะครับ แล้วก็วันนี้เรายังอยู่กับพี่อัยการบัญชานะครับ สวัสดีครับพี่อัยการบัญชาครับ
สวัสดีครับน้องเอ๋ยครับ
เมื่อตอนที่แล้วเราได้พูดถึงลักษณะนะครับของเอ่อคำสั่งการเพิกถอนคำสั่งทางปกครอง ซึ่งเป็นรูปแบบลักษณะคดีปกครองรูปแบบหนึ่งมาแล้ว ยังเหลืออีก สาม รูปแบบครับพี่อัยการบัญชาครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะต้องรบกวนพี่อัยการบัญชานะครับได้ช่วยอธิบายแล้วก็เล่าให้เราฟังว่าอีก สาม รูปแบบที่เหลือเนี่ยมีรูปแบบไหนอีกบ้างครับ ที่เป็นลักษณะของคดีปกครองครับที่เราเจอกันอยู่
ครับ เราเริ่มต้นกันที่คดีที่กล่าวอ้างว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย
ครับ
ละเลยต่อหน้าที่
ครับ
นะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดให้ปฏิบัติ แล้วก็หรือเป็นการปฏิบัติหน้าที่นั้นล่าช้าเกินสมควร
ล่าช้าเกินสมควรครับ
ครับ ซึ่งสังเกตดูจะมีสองลักษณะ
ครับ
รวมอยู่ด้วยคือไม่ปฏิบัติหน้าที่เลยกับปฏิบัติหน้าที่แต่ล่าช้าเราจะพูดรวมๆกันไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับ เรายกตัวอย่างกรณีแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่การก่อสร้างอาคาร
ครับ
ในซอยแห่งหนึ่ง
ฮะ
นะครับ ซึ่งซอยแห่งนั้นเนี่ยมีถนนค่อนข้างแคบ
ครับ
นะครับ โดยเจ้าของโครงการที่จะก่อสร้างอาคารเนี่ยยื่นขออนุญาต
ครับ
แบบก่อสร้างไว้ ยี่สิบห้า เมตร
ครับ
น่าจะเป็นคอนโดมิเนียมหรือว่าอพาร์ตเมนต์ขนาดความสูงประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั้นนะประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับ
ครับผม ความสูงยี่สิบห้า เมตรครับ
ครับ แต่คราวนี้ ความสูงของอาคารเนี่ย
ครับ
มันจะขึ้นอยู่กับความกว้างของถนนด้านหน้าที่ดินที่
อื
ก่อสร้างอาคารนั้น
ม ครับ
นะครับ ถ้าถนนหน้าที่ดินถึง สิบ เมตรเนี่ย
ครับ
มันก็สามารถสร้างอาคารได้ถึง ยี่สิบห้า เมตรนะครับ
ครับ
กฎหมายเขากำหนดไว้อย่างนั้น
กำหนดแบบนั้น
ครับ คราวนี้ก็ปรากฏว่าเจ้าของโครงการนี้ก็ก่อสร้างอาคารไป แต่ประชาชนที่อยู่ในละแวกนั้นในที่ใช้ซอยนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับ ที่เขาได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างอาคารเนี่ย
ครับ
เขาเห็นว่าถนนตรงนั้นเนี่ยมันแคบมากถนนมันไม่น่าจะถึง
อืม
สิบ เมตรหรอกเพราะฉะนั้นอาคารเนี่ยมันไม่น่าจะสร้างได้ถึง
อืม ยี่สิบห้าชะ
ยี่สิบห้า เมตรก็เลย
ครับ
ร้องเรียนไปยัง
ครับ
หน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลในเรื่องนี้เป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่น
ครับ
นะครับ เป็นสำนักงานเขตแห่งหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อืม
โดย ร้องไปขอให้ทางสำนักงานเขตเนี่ยนะครับใช้อำนาจตามกฎหมายให้ระงับการก่อสร้างไว้ก่อน
ครับ อืม
แล้วก็ตรวจสอบ แล้วถ้ามันไม่ถูกต้องเนี่ยก็ขอให้เจ้าของโครงการเนี่ย เปลี่ยนแปลงแก้ไข
ครับ
ปรับปรุงแบบของอาคารให้มันมีความสูงลดลง
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
อ่าก็ปรากฏว่าสำนักงานเขตแห่งนั้นก็ยังยืนยันว่าถนนมันกว้าง สิบ เมตร
อืม
อ่าก็ก็ไม่ได้ออกคำสั่งระงับการก่อสร้าง
ครับ
นะครับ ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขาก็เลยนำคดีไปฟ้อง ที่ศาลปกครอง
ศาลปกครองครับ
ครับ ในทางพิจารณา คดีเนี่ยนะครับก็ ได้ความว่า เมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยทำการรังวัดที่ดินอะไรกันแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าไอ้ที่ว่าถนนซอยนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
กว้าง สิบ เมตรเนี่ยมันไม่ใช่ตลอดทั้งซอย
อื
ในช่วงที่มีการก่อสร้างอาคารนั้นเนี่ยถนนมันไม่ถึง
ม ครับ
มันไม่ถึง สิบเมตรจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น ตัวอาคารนั้นเนี่ยก็ต้องปรับ
ครับ
เปลี่ยนแบบแปลน
ครับ
นะครับ แต่ หน่วยงานเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยสำนักงานเขต
ครับ
ไม่ ใช้อำนาจในการ
อืม
ระงับการก่อสร้างไว้ก่อนแล้วให้เขาแก้ไขแบบแปลนกรณีนี้เราจะเห็นว่า
อืม
เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ละเลยหน้าที่ตามที่กฎหมายเขากำหนดให้ต้องปฏิบัติ
ครับ ครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่อาจจะควรจะทำ
นะครับ
มีคนร้องเรียนเข้ามากฎหมายกำหนดให้ต้องทำหรือพิจารณาอะไรก็แล้วแต่ก็
ครับ
ก็ละเลยไม่ได้ปฏิบัติตาม
ครับ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็นำคดีมาฟ้องศาลปกครองได้
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของการ
ตัวอย่างของคดี
ละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน หรือปฏิบัติงานล่าช้าเกินสมควร ก็ก็จะคล้ายๆกัน เพียงแต่ล่าช้าก็คือล่าช้าและเกิดผลกระทบผลเสียต่อประชาชนหรืออะไรก็ตามแต่ถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ครับอีกตัวอย่างหนึ่งดีเลยครับท่านอัยการบัญชาครับ
มีอีกตัวอย่างหนึ่ง อ่า อาจจะใกล้ตัวเข้ามาหน่อย
ครับ
ก็คือเป็นเรื่องของเทศบาลนครแห่งหนึ่ง
ครับ
นะครับ เขาไม่ดูแลสะพานลอยคนข้ามถนนหน้าห้างสรรพสินค้า
อืม ครับ
นะครับปล่อยให้มีหาบเร่แผงลอยตั้งขายของบนสะพานลอย
อืม ครับ
พื้นสะพานลอยก็มีสภาพที่ลื่น
ครับ
เป็นน่าจะเป็นอันตราย
ครับ
นะครับตรงเชิงสะพานลอยฝั่งตรงข้ามห้างสรรพสินค้า
อืม
ก็มีการ ตั้งโต๊ะเรี่ยไรอะไรขวางกีดขวางทางเท้า
อืม ครับ
มีขยะมูลฝอยในบริเวณสะพานลอยน้ำเน่าขังส่งกลิ่นเหม็น
ครับ
นะครับ ประชาชนที่เขาใช้
อืม
สะพานลอยแห่งนี้นะครับ
ครับ
เขาก็ได้รับความเดือดร้อนใช่ไหมเขาก็นำคดี
ครับ
ไปฟ้องต่อศาลปกครอง
อืม
ว่า เจ้าหน้าที่หรือเทศบาลนครแห่งนั้นเนี่ย
ครับ
นะครับ ละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด
ที่ อืมที่ควรจะทำให้ทางเดินสะพานลอยเนี่ยมันปลอดภัยเดินสะดวกไม่มีหาบเร่แผงลอยมาวางเกะกะทางเดิน
ให้ต้องปฏิบัติ ใช่ถูกต้องอืม
อืมครับผมก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบอีกหนึ่งลักษณะของคดีปกครองนะครับผ่านไปละอีกหนึ่งรูปแบบทีนี้มาถึงรูปแบบที่สามครับลักษณะคดีปกครองในแบบที่สาม
ครับ
คืออะไรครับท่านผู้ชมครับ
เป็นคดีละเมิด
ครับ
นะครับก็คือความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่
ครับ
เราต้องรู้ก่อนว่าการละเมิด
อืม
ของเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับคือการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ปฏิบัติหน้าที่
ครับ
โดยใช้อำนาจตามกฎหมาย
ครับ
แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่โดยใช้อำนาจตามกฎหมายนั้นนะมันไปก่อให้เกิดความเสียหาย
อืม
แก่บุคคลอื่นเขานะครับ
อืม
บุคคลที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
ครับ
สามารถมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนที่เกิดจากความเสียหายนั้นได้
สำคัญคือต้องเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายนะไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ใช้ชีวิตส่วนตัวอยู่แล้วไปทำเรื่องอะไรที่เป็นส่วนตัวของเขาอันนั้นไม่เกี่ยวอันนี้ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายและมีผลกระทบกับคนอื่น
นะครับ ใช่ ครับซึ่งไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ทั่วไปด้วยนะต้องเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ใช้อำนาจตามกฎหมาย
ครับ ครับ อืมอืมครับผม
ถ้าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ทั่วไปเช่น พนักงานขับรถของ
ขับรถธรรมดาครับ
หน่วยงานต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยปฏิบัติหน้าที่จริงแต่ไม่ได้ใช้อำนาจตามกฎหมาย
ครับ ครับ
หรืออย่างเช่นคุณหมอของโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ทำการรักษาทำการผ่าตัดผู้ป่วยเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่จริงแต่ว่าการปฏิบัตินั้นไม่ได้ใช้อำนาจตามกฎหมายนะครับอันนี้ต้องแยกให้ออก
ครับ นะฮะ ไม่ได้ใช้อำนาจตามกฎหมาย ครับ ครับ
ถ้าเป็นคดีที่ไม่ได้ใช้อำนาจตามกฎหมายจะเป็นคดีแพ่งเป็นละเมิดทั่วไป
แพ่งปกติ ครับผม
ซึ่งจะเป็นคดีแพ่ง
ครับ
นะครับ
อืม
เดี๋ยวเอาไปไว้ฟังในของสำนักงานคดีแพ่ง
ในตอนสำนักงานคดีแพ่งครับผม
ครับอันนี้เรามาพูดถึงคดีละเมิดทางปกครองอ่ะยกตัวอย่าง
ครับ ครับ
อย่างเช่นกรมชลประทาน
ครับ
ทำการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งนะครับมันก็จะมีตัวเขื่อนกั้นน้ำมีตัวอ่างเก็บน้ำนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ด้วยเหตุผลกลใดเราไม่รู้ล่ะจากการที่ใช้อำนาจตามกฎหมายไปสร้างอ่างเก็บน้ำตรงนั้นเนี่ยมันทำให้น้ำเนี่ยล้นหรือว่ารั่วซึมอะไรไปท่วม
อืม
เรือกสวนไร่นา
ได้นาครับ
ของประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นไม่สามารถทำนาได้
ครับ ครับ
ไม่สามารถทำการเกษตรอย่างอื่นได้
ครับ
นะครับชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อนจากอ่างเก็บน้ำตรงนี้
ครับ
นะครับเขาก็จะเอาคดีมาฟ้องว่า
อืม
กรมชลประทานเนี่ยใช้อำนาจตามกฎหมายแล้ว มันไปก่อความเสียหายให้กับเขา
อืมอย่างที่ได้บอกอย่างที่พี่อัยการบัญชาได้บอกว่าเนี่ยคืออำนาจใช้อำนาจตามกฎหมายเฉพาะด้วยที่เป็นการสร้างอ่างเก็บน้ำที่ว่านี้แล้วก็เกิดผลกระทบก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของคดีปกครองนะครับทีนี้มาถึงแบบสุดท้ายครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
พี่อัยการบัญชาครับยกตัวอย่างให้เราได้ฟังกันสักนิดหนึ่งครับผม
ครับ ประเภทสุดท้ายก็คือเป็นคดี ปกครองที่พิพาทกันเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง
ครับ
นะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดง่ายขึ้น
ครับผม
เป็นข้อเท็จจริงต่อเนื่องจากตัวอย่างที่แล้วคือการสร้างอ่างเก็บน้ำ
ครับ ครับ
นะครับ ในการสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็ปรากฏว่ากรมชลประทานเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้สร้างเองแต่เขาไปจัดจ้าง
อืม ครับ
บริษัทเอกชนผู้รับเหมาแห่งหนึ่ง
ครับ
ทำการสร้างอ่างเก็บน้ำ
ครับ
ตรงนี้เราจะเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างกรมชลประทานกับบริษัทผู้รับเหมาเนี่ยมันเป็นสัญญาอย่างหนึ่งสัญญา
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่ามันเป็นสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการบริการสาธารณะ
อืม
ทางด้านการเกษตร
ครับ
ใช่ไหมการสร้างอ่างเก็บน้ำหรือเป็นการเป็นสัญญาที่จัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภค
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นสัญญาประเภทนี้
ครับ
ไม่ใช่สัญญาแพ่งทั่วไปแต่เป็นสัญญาทางปกครอง
ครับ ครับ
เมื่อเกิดข้อพิพาทในสัญญานี้
ครับ
ก็ต้องมาขึ้นศาลปกครองนะครับ อย่างเช่นผู้รับเหมาที่ทำการก่อสร้างเนี่ยอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ทำการก่อสร้างงานอ่างเก็บน้ำเนี่ยไม่แล้วเสร็จ
อืม
ตามเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญา
ครับ
ซึ่งบางทีก็บางกรณีก็ล่าช้าไปเลยกำหนดไปเป็นปีเลยก็มี
อืมครับผม
นะครับ ผลกระทบก็คือประชาชน
ครับ
ในพื้นที่จากการที่จะได้ใช้อ่างเก็บน้ำก็ไม่ได้ใช้สักทีใช่ไหมครับ
อ่างเก็บน้ำ ครับ
ประโยชน์ที่จะใช้จากในด้านการเกษตรก็ไม่ได้ใช้สักทีเกิดความเสียหาย
ครับ ครับ
อย่างนี้ซึ่งในสัญญาเนี่ยกำหนดเบี้ยปรับไว้
ครับ
กำหนดเบี้ยปรับไว้ว่า
อืม
ถ้าสร้างไม่เสร็จตามสัญญาเนี่ยบริษัทผู้รับเหมาจะต้องจ่ายค่าเสียหายเป็นเบี้ยปรับ
ครับ
ตามที่กำหนดไว้ในสัญญาให้กับผู้ว่าจ้าง
ครับ
นะครับ
อืม
กรมชลประทานในฐานะผู้ว่าจ้างก็ต้องใช้สิทธิ์เรียกค่าปรับก็ดีค่าเสียหายในส่วนอื่นๆก็ดี
ครับ
ครับจากบริษัทผู้รับเหมาเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง
ครับ
ซึ่งก็จะส่งเรื่อง
มาให้สำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานคดีปกครอง
มาให้ ใช่
เป็นผู้ว่าต่าง
ถูกต้องฟ้องคดี
ดำเนินคดีให้ ฟ้องคดีให้
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากเลยนะครับพี่อัยการบัญชาว่าการที่สำนักงานอัยการสูงสุดเข้าไปว่าต่างให้กับกรมชลประทานเนี่ยในในกรณีที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยนะก็คือหนึ่งคือเอ้ยคุณต้องทำให้เสร็จตามเวลาสินั่นเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนนะเพราะว่าอย่างที่พี่อัยการบัญชาได้บอกไปแล้วว่าไอ้การสร้างเขื่อนเก็บน้ำเนี่ยเป็นการอาศัยอำนาจหน้าที่เฉพาะของกรมชลประทานที่จะสร้างสาธารณูปโภคให้กับประชาชนในบริเวณนั้นเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วคนที่ได้ประโยชน์ในการที่สำนักงานอัยการสูงสุดโดยสำนักงานคดีปกครองเข้าไปช่วยเหลือดำเนินคดีว่าต่างให้กับกรมชลประทานเนี่ยก็คือประชาชนเพื่อให้ได้ใช้อ่างเก็บน้ำภายในกำหนดระยะเวลานะและที่สำคัญไปกว่านั้นควรจะเรียกสิ่งที่เป็นค่าปรับอย่างที่บอกว่าสิ่งที่ควรจะได้เนื่องจากความล่าช้าเหล่านั้นน่ะ
ครับ ครับ ครับ
มาเยียวยาด้วย
มาเยียวยาค่าเสียหาย
ค่าเสียหายด้วยความเสียหายที่เกิดขึ้น
ความเสียหายที่ที่ได้รับที่เกิดขึ้นครับ
กับประชาชน นะครับและก็แน่นอนว่า เงินเหล่านั้นที่ได้เรียกกลับคืนมาได้ ก็จะนำไปเป็นประโยชน์ต่อประชาชนต่อไปในอนาคต
ครับ
นะครับนี่ก็คือเห็นภาพมากครับว่าว่าว่าสำนักงานคดีปกครองก็เป็นอีกหนึ่งสำนักงานภายใต้สำนักงานอัยการสูงสุด ที่ทำหน้าที่เป็นที่พึ่งด้านกฎหมายของรัฐและประชาชนอย่างแท้จริง แล้วก็ช่วยรักษาผลประโยชน์ของรัฐให้ได้อย่างเป็นรูปธรรมด้วย วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อัยการบัญชามากๆนะครับที่ให้เกียรติมาเล่าและก็แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับสำนักงานคดีปกครองให้เราได้ฟังขอบคุณมากนะครับ
ครับ ด้วยความยินดีครับน้องเอิญครับ
มาถึงสองตอนด้วยกันเลยทีเดียวครับผม
ครับยินดีครับ <laughs> ครับ
ขอบคุณมากเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงจะได้รับทราบนะครับข้อมูลและก็อำนาจหน้าที่ของสำนักงานอัยการสูงสุดในการดูแลรักษาผลประโยชน์ของรัฐนะครับและก็ประชาชนอย่างชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวในตอนต่อๆไปนะครับหนึ่งนาทีกับ OAG Plus จะเล่าเรื่องราวนะครับนำเสนอเรื่องราวของสำนักงานไหนอีกนะครับต้องติดตามนะครับน่าสนใจมากเพราะว่าเรื่องบางเรื่องนะครับเราอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่ความจริงแล้วมันใกล้ตัวกว่าที่คิดมากๆเลยแหละครับแล้วเจอกันใหม่ในหนึ่งนาทีกับ OAG Plus ตอนต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ